สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะ NW Real Estate 78 นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ เราอยู่กันหน้าแปลงที่ดินเนื้อที่เต็มนะคะ คุณผู้ชมก็คือแปลงนี้นะคะ 11 ไร่ 2 งาน 79.3 ตารางวานะคะ ก็เริ่มจากจุดตรงนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะตรงหลักนี้ค่ะ ที่เขาเป็นแนวเขตตรงนี้นะคะ แต่สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงเต็มคือ 11 ไร่ 2 งาน 79.3 ตารางวา เจ้าของนะคะแบ่งขาย 5 ไร่ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะพาไปชมสวนที่เจ้าของแบ่งขายนะคะ แต่เราเริ่มสตาร์ทเลยจากจุดนี้ค่ะ
ครับผมตรงนี้ที่น้องแหม่มเดินอยู่ก็คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับที่เชื่อมโยงหลายหมู่บ้านเลยน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
บ้านอ้อ
ถูกต้องค่ะฝั่งนี้ไปบ้านอ้อ
นะครับผมบ้านดอน แล้วก็บ้านหลักร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งด้านนู้นนะคะ คุณผู้ชมจะไปบ้านดอน บ้านด่านจากนะคะ แล้วก็บ้านหลักร้อยนะคะ ก็คือแต่ว่าเขาจะอยู่คนละตำบลกัน บ้านหลักร้อย บ้านดอน บ้านด่านจาก ก็อยู่ตำบลด่านจาก ส่วนบ้านอ้อฝั่งนี้จะเป็นตำบลกำปัง แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชมแบบพาคุณผู้ชมเข้ามาชมภายในแปลงที่ดินของเจ้าของที่ดินก่อนนะคะ แล้วก็จะพาเดินพาคุณผู้ชมนะคะ เดินไปทางฝั่งนู้นนะคะ แบบเป็นคนเดินแต่คุณผู้ชมแบบรับชมไปด้วยกันนะคะตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือเป็นที่นานะคะ ทั้งหมดเนี้ยเลยเป็นที่นาเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเขียวขจีนี้ก็คือข้าวนะคะ ปลูกข้าวอยู่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ
นะครับเป็นข้าวนะครับเราเคยสีทานนะครับนิ่มอร่อยเลยนะครับ
ใช่เอาไปสีข้าวก็คือเป็นข้าวหอมมะลินะคะคุณผู้ชม ฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็นแปลงที่ดินของเจ้าของนะคะ 11 ไร่ 2 งาน 79.3 ตารางวา แบ่งขาย 5 ไร่นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านนู้น ถ้าเราหันหน้าเข้าหาที่ดิน ส่วนที่แบ่งขายจะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ จะมีบ่อน้ำ1บ่อแบบพาคุณผู้ชมมาชมข้าวแบบ ใกล้ชิดเลยดีกว่านะคะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า เขาน้ำไม่ท่วมที่เนี่ยน้ำไม่ท่วมที่อื่นน้ำท่วมนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้โคราชนะคะจะมีโซนที่ถูกน้ำท่วมนะคะ แต่สำหรับตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะแบบพาคุณผู้ชมมาชมในช่วงที่อื่นน้ำกำลังท่วมกันเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ปลอดภัยมากน้ำไม่เคยท่วม ถ้าลูกค้าต้องการที่ดินที่แบบว่าอยากหนีน้ำท่วมนะคะ ไม่ชอบน้ำท่วมเลยนะคะ อยากได้ที่ดินที่น้ำไม่เคยท่วมมาก่อนแบบแนะนำแปลงนี้ แต่ว่าแปลงนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งขายอยู่ที่ 5 ไร่ฝั่งโน้น ตรงนี้เป็นข้าวที่เจ้าของปลูกเอาไว้ แล้วก็กำลังออกรวงนะคะ เขาเรียกว่าตั้งท้องหรือเปล่าพี่นะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยพี่นัทจะส่องให้ดูนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยน้องแหม่มเห็นไหมคะเมื่อกี้พี่นัทได้ยินเสียงปลาจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำเลย
ตั้งท้องเหรอ ค่ะ นี่โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเนี่ยน้องแหม่ม่
ใช
ขนาดนี้เป็นเขาเรียกว่าที่โคกนะครับ ก็ยังมีน้ำนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ตรงนี้เป็นโคกหนองกระเสานะคะคุณผู้ชมแหม่มเคยหาปลาในนานะจริงๆที่พี่นัทบอกว่าได้ยินจากปลานะมีอยู่แล้วจะอยู่ในนาเนี่ยแหละค่ะ
ว้า ว ปูนาปลา
ใช่ มีปูมีปลาหอยส่วนฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เจ้าของที่ดินเดิมนะคะตอนนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะ
ช่อนนะครับผม
NW Real Estate 78 เราขายไปแล้วนะคะ
นี่ฝั่งนี้คือเราขายแล้วนะครับก็
ใช่ฝั่งนี้เจ้าของ
ขอบพระคุณทางลูกค้านะครับที่
ใช่ขอบพระคุณนะคะ
สนใจนะครับรายละเอียดขอข้อมูลเรานะครับจนวันที่เราโอนกรรมสิทธิ์เลย
ใช่ โอนเรียบร้อยแล้วนะคะแปลงนี้6ไร่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าคนเจ้าของที่ปลูกข้าวก็จะเป็นเจ้าของท่านนี้ก็คือเจ้าของเนี่ยปลูกข้าวในแปลงของที่แหม่มขายไปแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมไปชมทางเข้าทางออกของแปลงที่ดินส่วนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้จะเป็นบ้านสวนของเจ้าของที่ดินนะคะในโซนนี้เจ้าของเก็บเอาไว้ไม่ได้ขายเดี๋ยวแหม่มพาไปชมสวนที่เราขายดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะวัน
เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่นะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะวันนี้เราเอารถกระบะนะครับ
ใช่
เข้ามานะครับผม
เพราะว่าเราพาคุณแม่ย่านางใหญ่มาชมทุ่งนานะคะ
<laughs>
ก็จะต้องใช้รถกระบะนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่แหม่มกับพี่นัทมาเนี่ยถนนเป็นถนนหินคลุกนะคะจากถนนสุรนารายณ์เข้ามาก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ
ถูกต้องครับถนนเส้นนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า
สักระยะหนึ่งเลย ค่ะ
รถนะสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกเลยเพราะว่า
ใช่
เป็นถนนหินคุดที่บดแน่นแล้วนะครับก็สามารถที่จะวิ่งระหว่างชุมชนได้เลยนะครับเมื่อกี้เราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์เนี่ยก็แป๊บเดียวเองนะครับ
ค่ะ ใช่ เข้ามาหลายทาง ใช่ 2.7 กิโลมาถึงแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชม แปลงที่ดินเจ้าของเริ่มจากเสาตรงต้นกอไผ่นะคะแต่ตรงนี้ก็คือรวมทั้งหมด 11 ไร่ 2 งาน 79.3 ตารางวาคือแปลงที่ดินแปลงนี้เขาหน้ากว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยหน้ากว้างจากตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปจนสุดบ่อน้ำนะคะแล้วเราก็จะแบ่งขาย 5 ไร่ 5 ไร่ก็จะมีบ่อน้ำ1บ่อแล้วก็มีส่วนตรงโคกนะคะเรียกคำว่าโคกนะคะก็คือเขาถมแล้วสำหรับปลูกบ้านได้เลยด้านนี้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนี่นะคะที่เจ้าของที่ดินเอาแก้วมังกรมาให้ทานตรงนี้แล้วอร่อยใช่หวานฉ่ำเลยค่ะเนี่ยจะปลูกแก้วมังกรนะคะ
ว้าวหวานฉ่ำเลยนะคะน้องแหม่ม
ตรงนี้ยังเป็นถนนสาธารณประโยชน์อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะเพื่อนบ้านคุณผู้ชมขาเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านทำไร่ข้าวโพด
สวยมากๆเลยน้องแหม่ม่เห็นไหมคะข้าวโพดออกรวงแล้วน้องแหม่มเนาะ
ใช ฝักเขาใหญ่ ใช่ใช่
เนี่ยก็คือฝักใหญ่ๆอ้วนๆพีๆกันเลย
<laughs> แบบว่าน้องจะปริแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่คือไร่ข้าวโพดของเพื่อนบ้านนี่เขาก็น่าจะปลูกขายนะคะเยอะมากนะปลูกขายตรงนี้ยังไม่สิ้นสุดแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้ยังเป็นถนนหินคลุกอยู่แล้วก็มาเรื่อยๆมีมะม่วงนะคะนี่ค่ะเราเห็นแล้วนะคะมีมะม่วงมีชะอมนะคะมีชะอมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีมะพร้าวน้ำหอม
ว้าว
มะพร้าวนี่น้ำเยอะมาก เราเคยทาน
ใช่เราได้ชิมแล้วหวานฉ่ำเลยนะครับ
ใช่น้ำเยอะมากแล้วก็หวานมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีมะขามเทศนะคะ น่าจะเป็นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะคุณผู้ชมคะ มีมะพร้าว มีมะขามเทศหวานเพชรโนนไทย มีมะขามที่ว่าเราสามารถเอาฝักไปทำเป็นมะขามเปียกได้นะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นมะขามเปรี้ยว มะพร้าวก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกัน
ตรงนี้ใช่ตรงที่แบ่งขายแล้วใช่ไหมคะน้องแหม่มช่วงนี้นะครับ
ใช่ก็คือสุดบ่อเลยถูกไหมคะพี่นัท
สุดบ่อเลยนะคะก็คือตั้งแต่ถ้าตั้งแต่ตรงเสาก็ประมาณต้นนี้นะครับประมาณการใช่ไหมคะน้องแหม่มประมาณการต้นนี้นะครับผม
ใช่ ค่ะ ก็คือให้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ย มีทางเข้าทางออกตรงโคกด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือขยับมาประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ยาวไปข้างหลัง 5 ไร่
5 ไร่โอ
โดยประมาณใช่
้ แล้วท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะได้บ่อน้ำบ่อนี้ไป
รวมกันทั้งหมด ใช่แล้วได้บ่อน้ำ
ซึ่งน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วดูของที่
ก็ไม่แห้ง
ท่านเจ้าของเดิมนะปลูกไว้นะครับมีมะพร้าวนะครับ
อุ้ย เนี่ยดู ใช่ค่ะมะพร้าวกำลังออกลูกแล้ว
พวก สวนมะพร้าวแล้วเห็นต้นไผ่ด้วยใช่ไหมน้องแหม่ม
ใช่ โอ้มะพร้าวมีเยอะเลยค่ะเนี่ยปลูก
รอบบ่อเลยไหมคะน้องแหม่มเนาะ
ใช่ แล้วมะพร้าวเนี่ย เวลาเราซื้อมาปลูกแพงนะคะ แต่เจ้าของลงทุนมากนะคะ วันนั้นเจ้าของยังบอกแบบว่าเดี๋ยวจะซื้อมะพร้าวมาปลูกอีกเยอะเลยจำได้ไหมคะพี่นัท
จำได้ค่ะ
แบบยังบอกโหแบบซื้อมาแค่ต้นสองต้นนะต้นละ150 บาทก็ยังแบบ สองต้นเนี่ยปลูกที่บ้านเนี่ยก็จะไม่รอดแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้คือเขาปลูกแล้วได้ทานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตเห็นตรงนี้เลยค่ะพี่นัทสุดบ่อนะคะ ก็จะเป็นสุดบ่อน้ำ
นี่น้องแหม่มเห็นไหมครับมีต้นไผ่ด้วยหน่อไผ่ห่น้าฝนนี่เราก็เคยได้ทานนะคะน้องแหม่ม
ใช ถูกต้องค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดไปนะคะของเพื่อนบ้าน
ใช่ครับเนี่ยทางนี้ที่บอกนะครับก็คือไป
ใช่
บ้านอ้อได้นะครับเส้นทางนี้นะครับผม
ค่ะพี่นะคะแบบว่านะคะ ประมาณการเนี่ยพี่นัทดูเสาเบลอนี่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ไงคะเอาเสามาผูกไว้นะคะและถ่ายรูปให้ลูกค้าได้รับชมนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในสักนิดนึง
ตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้อ่ะพี่นัทมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ตรงเนี้ยจะเป็นไร่มันสำปะหลังของเพื่อนบ้าน อันนี้คือไร่มันสำปะหลังของเพื่อนบ้าน ส่วนแปลงที่ดินเริ่มจากเนี่ยเขาเอาเสาใหญ่ ๆ มาผูกกับเสาปูนสูงๆนะคะ อันนี้ก็แนวเขตด้านซ้ายมือสุดของแปลงที่ดิน ฉะนั้นแปลงที่ดินแปลงนี้ก็จะได้กอไผ่นะคะ มีกอไผ่หน่อไม้เนี่ยเยอะเลย มีหน่อไม้นะคะ มีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีมะม่วงนะคะคุณผู้ชม โอ้โหพี่นะคะ พี่นัทถ่ายมะพร้าวโซนจุดนี้ให้หรือยัง ถ่าย เราต้องเข้ามาข้างในนิดนึงเนี่ยหรือเปล่าตรงนี้เป็นปักพี่นัทตรงนี้ไหม เราจะได้ให้ลูกค้าเห็นว่าลูกค้าซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ นี่ แล้วนี่ค่ะพี่นัทจำได้ไหมเจ้าของเอาสายบัวไปให้เรากินด้วยเราได้แกงตลอดเลย
ว้า ว ใช่ค่ะ
อันนี้นะอุ้ยมะพร้าวพี่นัทเขาโน้มตัวลงมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นชัดๆเลยนะคะแล้วก็จะมีมะขามเทศหวานน่าจะเป็นเพชรโนนไทยนะคะคุณผู้ชมมีมะพร้าวก็หลายต้นเหมือนกัน1 2 3 4ไม่ต่ำกว่า5ต้นนะคะโดยประมาณก็คือมะพร้าวไม่ต่ำกว่า5ต้นแล้วก็มีหน่อไม้นะคะมีมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินผ่านมาก็จะมีมะม่วงมีชะอมประมาณนี้แต่เวลาที่เรามารังวัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูพื้นที่อีกทีหนึ่งก็คือบ่อน้ำเนี่ยก็จะสุดไปทางโน้นนะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมฝั่งทุ่งนากันนะคะ
ได้ค่ะ คุณนี่ต้นอะไรนะคะน้องแหม่มนี่ต้นไผ่ใช่ไหมคะ
ไหนคะ
นี่อ๋อกิ่งไผ่พี่นึกว่าต้น
กิ่งไผ่ยาวมา
พี่นึกว่าต้นพันต้นงอกตรงนี้
พี่นัท
<laughs> พี่ก็แปลกใจเอ๊ะทำไมมี
พี่นัทเล่นมุกเหรอ คุณพี่นัทเล่นมุกค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ๋อพี่นัทถ่ายรูปให้แบบตรงนี้หรือยังคะ เราพามาบุกถึงหน่อไม้เลยนะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ค่ะพี่นัทค่ะ หน่อไม้ โอเค เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชม ฝั่งโคกกันนะคะฝั่งที่ถมไว้แล้วบางส่วน ปกติถ้าเราจะ ทำบ้านสวนยามเกษียณ ยังไงเราก็ต้องขุดบ่ออยู่แล้วถูกไหมพี่นัท
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราไม่ต้องลุ้นเลยว่าอุ๊ยจะมีน้ำหรือเปล่าเพราะว่าอย่างโนนไทยนะคะคุณผู้ชมคะบางพื้นที่นะคะแหม่มกับพี่นัทก็เคยไปเห็นกับตามาแล้วว่าช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน เนี่ย น้ำแห้งเลยพี่นัทเคยเห็นไหมโซนหนึ่งก็คือบ่อน้ำเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะคะแห้งสนิทแต่ที่นี่น้ำอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็กอไผ่เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งต้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะได้หน้ากว้างจากตรงนู้นนะคะมุมนู้นนะคะคุณผู้ชมค่ะมาจนถึง เลยบ่อน้ำตรงนี้มานะคะ เลยบ่อน้ำตรงนี้มา หน้ากว้างนะคะหน้ากว้างมากนะคะคุณผู้ชม5 ไร่ ประมาณการ
ประมาณการตรงนี้นะครับ
ใช่ประมาณการแต่ว่าเวลาที่เราจะ
ก็กว้างขวางอยู่นะคะน้องแหม่ม
รังวัดเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะคำนวณให้ว่าพื้นที่5 ไร่นะคะลูกค้าจะได้จากไหนถึงไหนนะคะแต่เจ้าของเนี่ยแบ่งให้ฝั่งซ้ายมือหันหน้าเข้าหาที่ดินเจ้าของแบ่งให้ฝั่งซ้ายมือก็คือมีบ่อน้ำแล้วก็เป็นที่โคกฝั่งนี้เราก็สามารถเข้าออกตรงนี้ได้ เข้าออกตรงนี้ได้แล้วลูกค้าจะมาปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงบริเวณที่ถมแล้วเนี่ยนะคะ สามารถปลูกได้ และส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นที่นานะคะที่เอาไว้ปลูกข้าวทำนาอยู่ณปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังปลูกข้าวทำนาอยู่นะคะ เดี๋ยวแบมพาคุณผู้ชมไปดูนาข้าวว่า
ใช่ครับ
ได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ที่นี่ปลูกอะไรก็ได้ทาน แต่ว่าทุเรียนไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่แหล่งของการปลูกทุเรียน
<laughs>
แต่มะม่วงเนี่ยอร่อย เพราะว่าเจ้าของเขาก็ปลูกสวนของเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาปลูกมะม่วงอกร่องนะคะ ที่บ้านไม่ค่อยมีมะม่วงอกร่องทาน แต่ว่าเจ้าของปลูกมะม่วงอกร่องเนี่ยได้ทานด้วยนะคะ แล้วก็มีเชอรี่สีแดงๆที่เคยจำได้ไหมที่
โอ้ใช่ค่ะเคยทานอยู่
เอาไปให้เป็นตะกร้าเลยนะคะแล้วก็มี
ใช่ครับ
เยอะค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ตามมาเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้เลยครับ แดดร่มลมตกและเย็นสบายมากๆเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่ ถูกต้อง นี่แดดร่มลมตกนะคะคุณนะคะ ส่วนนี้จะเป็นที่โคกนะคะ ที่เนิน เนี่ยจะเป็นที่เนินนะคะคุณผู้ชม
สวยมากเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ จะเป็นที่โคกที่เนินนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะคุณผู้ชมค่ะ ลูกค้าที่สนใจที่ดินนะคะแบ่งทวนอีกครั้งหนึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ แบ่งขาย 5 ไร่ค่ะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา มีบ่อน้ำ1บ่อติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ มีโฉนดคุดแดงนส4จนะคะคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะคะ ประมาณ 2.7 กิโลเมตร บวกลบค่ะ อยู่ใกล้กับ ตัวอำเภอโนนไทยประมาณ 7.6 กิโลเมตร อยู่ใกล้ CJ นะคะหนองกระสัง 6 กิโลเมตร เข้าตัวเมืองโคราชประมาณ 28 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม มีบ่อน้ำอยู่ฝั่งด้านนี้หันหน้าเข้าหาที่ดินบ่อน้ำอยู่ซ้ายมือ นาข้าวจะอยู่ด้านหลังรอบๆบ่อน้ำปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ผลไม้หลากหลายชนิดเลย สนใจเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยๆแบบนี้ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 063-8412188 แอดไลน์ ID นะคะ 063-8412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ